สวัสดีทุกคนด้วยครับผมวันนี้เรามาอยู่กันใน Resident Massacre กันอีกครั้งนะผมเย้ วู้ฮู้ ว้าวโอเคครับผมทุกคนก็กลับมาเจอกันอีกครั้งนะผมเดี๋ยววันนี้เรามาเล่นในโหมดที่เหลือกันบ้างนะผมซึ่งรอบที่แล้วเราเล่น Night 3 คืนที่ 3 ไปนะผมโอ้โหกระท่อมป่าร้างโหดเกินไปฮะเดี๋ยววันนี้มันมีส่วนที่พี่ยังไม่เคยทำ เหลืออันไหนบ้างสิมันจะมีอยู่สองอย่างที่ยังไม่ทำมั้งตอนช่วงนั้นอัปเดตแล้วพี่ก็เลิกเล่นไปนานแล้วนะผมตอนนี้ก็กลับมาเล่นโอเค Night 3 เราเคลียร์แล้วครับผมแล้วก็ข้างล่างนี่ไง Spirit Helper อันเนี้ยจริงๆมันต้องเข้าผ่าน Night 1 นะผมพี่ยังไม่เคยเล่นเลยเนาะมามันมีแยกมาให้เล่นอย่างนี้ก็ต้องจัดแล้วครับผม โอ้โห อยู่ในห้องแบบนี้เลยเหรอมีนาฬิกาด้วย อันนี้เรายังไม่ได้เล่นนะสดสดร้อนร้อนเลย ไฟบวกหมี แล้วก็มีใต้เตียง ไฟบวกหมีเท่ากับความสุข มีรูปสมอง นี่มีตู้ให้แอบผีเหรอ ไม่ใช่ ไม่ใช่ให้แอบผีวะ <laughs> ผีจะมาในตู้ใช่ไหมสถานการณ์
I love spending time with you.
เฮ้ยเสียงอะไรวะ เดี๋ยว โอ้ยผีเปิดประตู ทำไงอะ เปิดไฟใส่เหรอ เมื่อกี้นาฬิกาก็ดัง ไฟบวกหมีเท่ากับความสุข เหมือนสมองมันจะเป็นสีขาวแล้วอะตอนแรกเป็นสีชมพูอะ ผีปะวะ ปิดประตูไม่ได้ด้วย ชิบแล้วต้องรอใต้เตียงอย่างเดียว ปิดประตูก็ไม่ได้อะ เอ้า ชิบแล้วผียังอยู่แล้วทำไง นาฬิกาก็ดัง เอาแล้วตูจะรู้เรื่องไหมเนี่ยผีไปแล้ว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 เดินสมองเป็นสีแดงกดตุ๊กตาโอเค โอเค
Will you be my friend?
ปิดประตูโอ้ อะไรวะเนี่ย โอเคเปิดไฟ สมองกลายเป็นสีขาวอะ ต้องเปิดไว้เรื่อยๆเหรอ โอ้โหผีมาทางหน้าต่าง อ้าว คืออะไรวะ เดี๋ยวผีมา นาฬิกาจะดังอีกไหมเนี่ย ทำไมสมองเป็นสีแดงอะ What
Let's be friends.
เอ้า โอ้ สังเกตว่าทุกครั้งที่ เอ้าอะไรวะ สมองเป็นสีแดงแล้วก็ตื่นเลย ตูมาสดๆเลยนี่สดให้ดูเลย โอ้โหต้องไปซ้อมเล่นก่อนแล้วมั้งเนี่ย
A few moments later.
คือไม่รู้เลยว่าจะผ่านตอนไหนเนี่ย3 รอบแล้วนะเฮ้ย มา
I love you.
เริ่มพอเข้าใจแล้วล่ะ ตุยมา3 รอบแล้วปกติจะไม่ชอบเล่นอะไรเกิน3 รอบนะ ก็คือถ้าเกิดว่าเปิดไฟมันมีไฟแตกด้วยไฟช็อตเพราะฉะนั้นต้องเปิดเป็นจังหวะอย่าเปิดแบบเปิดค้างอ่ะ แล้วก็มากดตุ๊กตาหมีจะมีความสุขสมอง ต้องขาวตลอด
I need a hug.
นาฬิกาอย่าให้มันดัง เข้าใจ โอ้โหมาจากท่อการเล่นก็แค่ประมาณนี้แหละแต่มันยากนี่ไง ถ้านาฬิกาดังมากๆสมองก็จะเป็นสีแดง ไม่เปิดไฟสมองก็เป็นสีแดง ไม่กดหมีสมองก็
I love spending time with you.
เป็นสีแดง แล้วเวลาผีมาก็ไม่ต้องรีบเข้าไม่ต้องรีบลุก รอได้รอ มันจะมี จะบอกยังไงดีวะ แหมตัวเล่น3 รอบแล้วทำยังไงเก่ง <laughs> เนี่ยจังหวะที่ผีมันกำลัง จะออกมา ต้อง จังหวะนรกมากผีไปละถ้าผีไปจากข้างบนเราจะได้ยินเสียงตะแกรงนะ
Will you be my friend?
ถ้ามันมาจากประตูก็ได้ยินเสียง ประตูต้องมองว่ะมันไม่ได้ปิดประตูใส่นี่ว่ะ
I need a hug.
เช็คตู้ด้วยนะ เดี๋ยวเราจะระแวงไปเอง ขอไม่ค่อยพูดแล้วกัน เดี๋ยวนาฬิกาจะดังอีกแล้วเนี่ย ประตู
I love spending time with you.
ไม่ต้องรีบนะ ช่วงนี้ยังไม่เท่าไหร่
I love spending time with
ช่วงตี 3 ตี 4นี่ดิ ตูนึกว่าผีออกมาจากนรก <laughs> มาแบบรัวๆ เห็นมือมันไหม เห็นมือมันไหม รอมันไป รอมันไปแค่นั้นแหละ โอ้โหแล้วมันร้องอะไรตอนนี้วะ ร้องไม่ดูจังหวะเลย อะ
I love spending time with you.
ชิปแล้วสมองแดง
I love spending time with you.
โอ้ยแต่ละจังหวะ
Will you be my friend?
จริงๆมันกดดันนะมันพูดได้แค่ช่วงแรกๆอ่ะพยายามจะพูดแล้วล่ะ แต่ตอนนี้ ต้องดูผีก่อน ขออภัยที่พูดน้อยนะ ใช่ทำคลิปมันต้องพูดใช่ไหมใช่รู้ พูดได้ไหมล่ะผีมารอจอหน้าต่างอยู่เนี่ย <laughs> ผีมารอที่หน้าต่างพูดได้ไหมล่ะ ไป ไปเลยเว้ยโอเค อย่าให้สมองแดง เดิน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  เสียงอะไรคึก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 นี่ก็ทำให้สมองแดงได้เหมือนกันนะถ้าไม่เปิดตู้อะ มาละ จุดหลักๆการเล่นก็คือพยายามเปิดไฟ ช่วงแรกๆผีมันมา ไม่ต้องรีบหรอก
I love you.
มันไม่ได้มาปุ๊บเปิดประตูปุ๊บมันจะพุ่งเข้ามาหาเราซะหน่อย ค่อยๆเปิดไฟไปเปิดไฟจิ้มหมี มีแค่นี้แหละแล้วก็ดูนาฬิกาให้ด้วย
I need a hug.
แต่ถ้ามันร้องแบบเนี้ยเดี๋ยวแดงเดี๋ยวไม่แดง โอเคโอเคโอเคใจเย็นใจเย็นบะมี่ โอเคอะ ถ้าผีมันเริ่มเอื้อมมือเข้ามาแล้ว นั่นแหละชัดเลย ใจเย็นๆ โอเคไปละ จริงๆอันนี้มันต้องเข้าผ่านไอ้นั่นเว้ย มันต้องเข้าผ่านคืนที่1ใช่ไหมแล้วตี 3มันก็จะมีวิญญาณนั่งอยู่ตรงเสา พี่เคยเห็นวิญญาณอยู่
I love you.
แต่พี่ก็ไม่ได้มาเล่นโหมดนี้สักที กดต้องกดหลายทีตลอดเลยด้วย
I love you.
กดไม่ค่อย จะลงมาแล้วมันจะลงมาแล้ว ดูจังหวะดูจังหวะ นี่นี่นี่พอมันเริ่มแบบ คลืบคานเข้ามา ชิบแล้วสมองโอ้ยสมองแดง
I love spending time with you. I love you.
นี่นี่นี่ เวลาตู้มีเสียงคืดๆให้เปิดดูด้วย มันไม่มีผีอยู่ข้างในหรอก แต่ถ้าไม่เปิดเราจะระแวงไงสมองอะ ถ้าขึ้นแดงก็ตุย
Let's be friends.
เอาวะสู้วะตี 4แล้ววะ โอ้แล้วมันร้องอะไรต่อดีวะ แตกตัว โอ้ทันด้วย โอ้
I need a hug.
เกือบแล้วตูเกือบแล้ว ตัวเลยดูเลย โอ้ยอย่าพึ่งดิ ชิปละ แตกตูเนี่ยแตก หมี
I love you.
โอ้ยดีนะบีช่วยเรา ไม่ต้องรีบนะ เกือบแล้วเกือบโดนผีกัดหัวแล้ว วู้ เมื่อกี้ถ้ามันลงมาคือโดนเลยนะ เอาชัวร์เอาชัวร์เอาชัวร์
Will you be my friend?
ที่5แล้ว ขอให้ผ่านด้วยวะขี้เกียจเล่นใหม่แล้วนะเว้ย ดูไม่ว่าขนาดนั้นหรอกนะชีวิตอะ โอ้ยมันร้องอะไรตอนนี้วะ ดีแล้วมันไปเร็วดีแล้วมันไปเร็ว
Will you be my friend?
ดีแหละ คือดึกๆแล้วมันจะเป็นอย่างนี้แหละ ดียากขึ้นแล้วขอให้บ้านด้วยวะ
Will you be my friend?
โอ้ จังหวะไม่เป็นใจอะไรเลย
I need a hug.
มันมีเสียงในตู้นะแต่ไม่ว่างเปิดแล้วตู้ไม่ว่างเปิดแล้วเว้ย ชิบแล้ว เรียบร้อยตัว56ไม่ทันแล้วไม่มีอะไร ทันแล้ว
Will you be my friend?
6 โมงโอ้โห57เรียบร้อยชนะใช่ไหมโอ้โห เกือบแล้วเมื่อกี้ไฟแตกพอดีด้วยโอ้ โคตรยากเลยเว้ย อะไรเนี่ย โอ้โหผีมาปลายเตียง <laughs> จะจับฉันไปนะเพื่ออะไร จะชนะพวกแกแล้วไงแกจะจับฉันไปนะเพื่ออะไรเฮ้ย ไม่นะ ไม่นะ มันไปแล้ว มันไปแล้วเราคิดไปเองไอ้ ตูโดนผีจับใช่ไหมเมื่อกี้ คือตุยใช่ไหม นึกว่าเราคิดไปเองไม่ใช่โอเคทุกคน จบแล้วครับผมขอบคุณ เราเป็นวิญญาณหรือว่าเราช่วยเพื่อนวะเนี่ย